ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตกนะคะ สวยมาก
บนนี้มีร้านกาแฟด้วย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปกางเต็นท์กันที่ภูทับเบิกนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา แปดโมงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเราจะถึงภูทับเบิกกี่โมง แล้วก็จะไปกางตรงไหนนะคะ เดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะ ตอนนี้เราแวะมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ มาเติมพลังก่อนที่จะไปขึ้นภูทับเบิกค่ะ นี่กินน้ำอะไรคะ ตอนนี้เราก็อยู่เพชรบูรณ์อะ
เข้าถึงตัวเมืองแล้ว
ตอนนี้เราถึงตัวเมืองแล้ว แล้วเมื่อกี้เราแวะกินก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ตอนนี้เรากินเสร็จแล้วค่ะ พร้อมที่จะเดินทางไปภูทับเบิกแล้วค่ะ แวะไหนก็
ไม่แวะแล้ว
ไม่แวะแล้ว เดี๋ยวเราเดินทางกันไปเลยนะคะ อ่า โอ้ยเห็นพวงมาลัยหน้ารถด้วยค่ะ เราเส้นไหว้ก่อนที่จะขึ้นมา ก็นั่งดีๆ ก็นั่งดีๆแล้ว ก็นั่งดีๆ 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 เราจะขึ้นไปที่พักแล้วนะคะ เราได้แล้วคือสวนสวรรค์ภูทับเบิกค่ะ มาค่ะ เอ๊ะได้ไหมอ่ะ
ทางชัน
ทางแคบนะคะ แต่ก็ชันอยู่ค่ะ ชันอยู่เลย ชันมากดีกว่า
เออ มันส่งไม่ได้จริงๆอ่ะนี่เกินสี่สิบห้าแล้วอะ
อันนี้ได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้อะ
ไปได้ปะ
อาจจะ
อันนี้เหยียบสุดแล้วเหรอ
สุดละ น่าจะได้อยู่
โอ้โหไปเถอะนะ ขึ้นเถอะ เหมือนจะไม่ได้เลย
ได้ได้ได้
ได้เหรอ
เออ
แต่มันจะช้าแบบนี้ไหม
ใจแป้วนิดหนึ่งอะ
เร่งตัวก่อน โอ้ยน้ำหกเลย โอ้โห อันนี้คือสุดเครื่องเลยใช่ปะ
มีอีกปะ สุดเครื่องเลยจริงๆยืดเลย
สุดเลย เราใช้รถมิลานะคะ คันเล็ก
เครื่องพันสองก็มาได้
ฝั่ง เครื่องผัด นี่นี่ฝั่งนี้ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายใช่ปะ
นี่ค่ะ ถึงแล้ว แต่มันก็จะมีจังหวะที่แบบ อืดอืด อืดแทบแบบเหยียบคันเร่งก็ไม่ขึ้น
เออ
เป็นกางเต็นท์กันนะคะเพื่อนๆ เฮ้ยปลอดภัยได้ไงอะ
เฮ้ยอันเมื่อกี้เหวอจริง
โอเคถึงแล้วค่ะ ดูสภาพ
เต็มรถ
<laughs> เราอะกะว่าวันนี้ไม่มีคนแล้วจะกางบนๆค่ะ แต่ ไม่ได้มีคนกางเต็มแล้ว มา
ฟิต ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับสวนสวรรค์ใช่ปะ สวนสวรรค์ภูทับเบิก สวยมาก
เรามาวันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่
สี่มกรา
สี่มกรานะครับ คืออากาศข้างบนเย็นมาก
อืม
ตอนนี้ประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง แต่ว่าข้างล่างอ่ะประมาณสามสิบ ขึ้นมาแบบเดียวคือ ต่างกันมากเลย คือแดดหมดแล้วอ่ะแสงหมดพอดี
เราจะมาให้เพื่อนๆดูบรรยากาศหน้าเต็นท์ของเรานะคะว่ามันน่าอยู่แค่ไหน อันนี้หน้าเต็นท์ของเราค่ะ
นี่ เห็นปะ
สวยไหม
อุ้ยดูแสงดินู่นน่ะ
มีหมอกด้วยนะ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตกเลยค่ะ
ซูม
สวยมาก เราก็กินอะไรรองท้องเป็นที่เรียบร้อย
นี่ดูทางนี้
และอันนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นจุดเช็คแหมมือ อันนี้เป็นจุดที่เขาชอบมาถ่ายรูปกันของสวนสวรรค์ใช่ป่ะกิ๊ก
ใช่
อ๋ออยู่ไหนอะนู่นไงก็เธอหันผิดอ่ะ
ไม่รู้นู่นตรงนู้น มั่ว
เธอละมั่ว
ยืนอะไรเงี้ย <laughs> ติดออกออกไม่ได้คือบนเนี้ยมันมีไซส์ประมาณสี่คูณสี่นะครับ
ยืนทำไมติด
แล้ววันนี้เราเอาเต็นท์โดมมา เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเต็มขนาดไหนเกือบกลางไม่ได้ อ้าวพอแล้วเหรอ จบแล้ว
ดูพระอาทิตย์ตกไง
นี่ครับ ขนาดเต็นท์นะ เต็มแบบ ล้นเลย ก็คือขา อะไรนะ เสาเต็นท์ก็คือตกลง ตกขอบ
ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตกนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะคะเพื่อนๆ อย่าตกใจว่าทำไมกุ๊กถึงหนาวขนาดนี้ อากาศเย็นมากค่ะเพื่อนๆ เราไม่เคย เราไม่คิดเลยว่าถ้าขึ้นมาแค่นี้มันจะแบบจะเย็นเนาะ
ตอนแรกคือแบบว่ามันบอกว่ายี่สิบเอ็ดใช่ไหมยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองไม่ อะไรอะ
ใครอยากสัมผัสอากาศหนาว รีบมาเลยค่ะ
ที่
ที่ ภูทับเบิก
มันแจ่มไม่ใช่
มันแจ่มเช้า นี่พระอาทิตย์พระอาทิตย์อยู่ไหนอะอ้าวไม่เจอพระอาทิตย์หลังหน้ามืดตืดเลย
มันต้องซูม ไปแล้ว
จะไปแล้วพระอาทิตย์จะไปแล้ว บายบาย บ๊ายบายเลย อ๋อไม่เห็นตกลงไปเลยบิ๊ก
เร็วขนาด
เอาเหรอนึกว่าจะเร็วมากอุตส่าห์ตั้งกล้องให้เพื่อนๆดูว่าพระอาทิตย์ตก อันนั้นไม่ใช่หมอกใช่ปะเขาจุดแหละ <laughs> ไม่ใช่ละ
กินหมูเกาหลีครับ
กินหมาเกาหลูครับ
หมูเกาหลี
ตอนนี้เรามากิน หมูเกาหลีกัน
อืม นี่ เครื่องก็ไม่ครบนะ ขาดอะไรมั้ง
ขาดอะไรก็ได้แต่อย่าขาดเธอก็พอ
ตัด ตัดออก หนาวมากตอนนี้ หนาวเฉย
ว้าว ว้าวครับ น่ากินสุดๆ
วันนี้กินมั่วไปหมดสูตร เช้าแล้วนะครับผม เมื่อคืนไม่ได้อาบน้ำเลยหนาวมาก
ฉันอุ้ยฉันจะอาบ
กุ้งอาบเหรอ
จะอาบแต่เธอเปิดแก๊สให้ฉันไม่ได้
อ๋อตอนแรกจะอาบน้ำแต่เออ เครื่องทำน้ำอุ่นมันแบบว่า มันมันอุ่นไม่พอนะครับ
เย็น
คือมันยังมัน
มัน
มันไม่ร้อนอ่ะเออ
มัน
นี่ดูพระอาทิตย์
มันมันมัน
ตอนนี้มากิน กาแฟนะครับ บนนี้มีร้านกาแฟด้วย
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปดูวิวนะคะ แล้วก็จะอาจจะไปหาอะไรกินนะคะ ไปนะคะ
มันยังมีสูงขึ้นกว่าเดิมเรายังไปไม่สุด
ใช่ เรายังไปไม่สุดอุ้ยแล้วดูทางขึ้นตรงนี้ดีจะขึ้นได้เหรอ มันมีคนขึ้นได้เหรอหรือว่าที่เราขึ้นมามันก็เป็นแบบนี้วะ
ตรงไหนที่มันชันตรงนี้ไม่เท่าไหร่
ไม่ใช่ เขาบอกว่าล็อตแรกเว้ย
อันนี้ก็ชันอยู่แต่ว่า
อันนี้ก็ชันอยู่แต่ทำไมมองอย่างนี้มันก็ไม่ได้แบบ
ก็ชัน
ไม่ได้แบบ เออหน้าเราก็ทิ่ม อันนี้แหละค่ะที่เราแบบว่าขึ้นมาแล้วแบบเกือบขึ้นไม่ได้แต่เพราะว่ารถเราเล็กหรือว่าเราขับไม่ดีด้วยแหละมั้ง
ขึ้นไม่ได้
เนี่ยเนี่ยเพื่อนๆเอออันนี้แหละ
แบตหมดตอนเนี้ยเลย
อันนี้แหละอันนี้แหละแบตจะหมดแล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวข้างบน สูงกว่านี้กันนะคะ
ของไหลเลย
ของไหลเลยแล้วบอกไม่ชัด นะครับ
เป็นสไตล์แบบโรงแรมนิดนึงเนี่ย
อ่าสวยอยู่ ที่นี่มันมีที่พักเยอะมากเลยเนาะ
อืม ตอนนี้เราขึ้นมาถึงตรงร้านค้า ตรงหน้าอุทยานแห่งชาตินะภูหินร่องกล้า ตรงนี้วิวก็สวยแบบ สวยไปอีกอ่ะ อืม ได้เวลาเข้าเต็นท์ วันนี้
ได้เวลาดูหนัง
วันนี้อาบน้ำใช่ปะ
ฉันอาบแล้ว
อาบตั้งแต่เที่ยง
วันนี้ฉันคงไม่ถึงใหญ่
แต่ไม่ออกไป
เพราะว่าบงโก้นอนกับฉันอ่ะ โก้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 
ก็
โก้มานอนนี่มา ดูด้วยดูพลิกด้วย โอ้แย่กินถั่วอีก
หนาวมากอ่ะ อย่าทำเหมือนหนาวได้ปะ
ดูตัวเองก่อนไหมอ่ะ อืม ดูนะ
ไม่เท่าไหร่
น่าเกลียดมากเลยอ่ะคืนนี้เราขอตัวไปนอนก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนเช้านะคะของวันพรุ่งนี้ดูสภาพด้วย วายบายบายบิ๊กมาบายบายก่อน เร็วบาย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 
บ๊ายบาย
เสียงใครบายบาย
<laughs> มีคนบ๊ายบายด้วย
อ่ะตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่เขา
ร้อน
เขาคล้ายเขาคล้อนะคะ เรากำลังลงเขาค่ะเพื่อนๆเมื่อกี้เรากะว่าเราจะเปิดกระจกถ่ายรูปตอนที่เขาเออถ้าใครมาภูทับเบิกอะเปิดกระจกแล้วมันจะมีพี่ๆเขามานั่งถ่ายรูปให้เราได้นะคะ เมื่อกี้เปิดไม่ทัน
เดี๋ยวดิ มาก่อน
มีโก้นะ
เอาไม่เลือก
ก็อยากจะเอานี้ แล้วก็หนึ่งสองสามโฟโต้นะบิ๊ก
เออ
เร็ว มองไม่ค่อยเห็นกังหันเลย เราน่าจะเข้ามาประมาณกลางๆแล้วปะ
เออน่าจะเป็นโซนแล้วแหละเขาค้อแล้ว
หมูกระทะลอยฟ้า
ตอนนี้เรามาถึงเขาค้อแล้วครับผม
เส้น อร่อย
ว่าแล้ว ไม่ได้ก็ซัก ซักก่อน
ตอนนี้เรามาเก็บสตรอเบอรี่นะคะนี่ค่ะเดี๋ยวเราลองดูกันนะคะว่าเราจะได้สตรอเบอรี่ไปเยอะหรือเปล่าเก็บสตรอเบอรี่กันค่ะเพื่อนๆไป อันนี้ใหญ่มากมิ เห็นไหมใหญ่มากเลย แต่มันมีความสนุกไง
เนี่ย
เฟี้ยวอ่ะ
กี่ลูกอะ
หลายลูกอะ พอปะ
พอละ
เฮ้ยดีมากเลย พอเห็นอเล็กแล้วไม่อยากได้ แต่ทางทางที่จริงๆก็ เอาอุ้ย
ไก่
ไก่มันร้อง
นึกว่าหมาเห่างงเลย
นี่ค่ะแล้วก็เก็บได้เต็มกระป๋องแล้วค่ะเดี๋ยวเราพอแล้วค่ะเหนื่อยแล้วเราเก็บได้เต็มตะกร้าเลยนะคะ
ลูกใหญ่ปะดูดิ
ตะกร้าหรือกระป๋องลูกใหญ่มาก
กระบอก กระติก
ใหญ่ไหม
อืม
ใหญ่ ไปเดี๋ยวไปคิดตังกันค่ะว่ากระป๋องนี้ราคาเท่าไหร่ ไปค่ะ
ยังไม่ถึงโลดี
อ่าไม่ถึงโล
ห้า ใช่ห้าร้อยเก้าสิบค่ะ
ค่ะ
ห้าร้อยเก้าสิบ กินเลยเหรอ
กินเลย เราได้แบบนี้มาสาม สามกล่อง
สาม
ทั้งหมดเก้าร้อยกว่าบาทสามกล่องกล่องละประมาณสามร้อยแล้วก็ได้ลูกใหญ่ๆแบบนี้นะคะ
ปุ๊บ
อร่อย อร่อยแล้ว เรามาเขาค้อวันที่หกนะคะกุมมกเฮ้ย
ใช่ปะ
หกกุมภาเฮ้ย
หกมกรา
หกมกรา
เออ
อืม ทำแบบสตรอเบอรี่ได้นะคะเพื่อนๆอร่อยมาก พี่เขาล้างมาให้เราเรียบร้อยแล้วด้วย
ร้านนี้ จะรู้ไหมร้านไหน
ไปค่ะเดี๋ยวเราเดินทางจะไปไหนกันต่อ
ไปไหน ไม่รู้จะไปกางเต็นท์หรือจะกลับบ้าน
ไม่รู้อะ ไม่รู้แล้วแต่ เดี๋ยวเราไปไหนเราจะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ
ตอนนี้เรามาถึง
วัดพระธาตุเขาซ่อนแก้วเฮ้ย
ผาซ่อน ผาซ่อนแก้ว <laughs> ผาซ่อนแก้วครับ
นี่ค่ะไหว้พระอยู่ข้างหลังนะคะ
ก็ เขา ขอ วันนี้วันเสาร์ด้วยเออคนเยอะเลย แล้วก็ไม่ได้เยอะมาก ไม่ได้มานานมากครับ ประมาณ เจ็ดแปด ปีละ
แต่ทางมันเปลี่ยนไปนิดนึงนะมันแบบ
เออจำไม่ได้เดินทางขึ้นมาอะไรเงี้ยก็คือสร้างอะไรเยอะขึ้นครับ
เขาเดินนะแต่มันก็ไม่เดินนะ
โอ้ยนี่ <laughs>
ดีอยากไปดูเซเว่น
อืมนี่ไง
อันนี้กูอยากรู้ว่าเขาไปไหนกันวะ
เซเว่น
ถ้าเดินถ้าขับรถตรงๆไปมันเป็นอะไร
คืออะไรอ่ะร้านอาหารเหรอ ร้านข้าวแกงเหรอ คือตอนนี้เราลงมาจากภูทับเบิกใช่ปะ อันอากาศคือแบบ หายไปสิบองศา <laughs> ร้อนแบบเลยอ่ะ
ร้อนแบบเลย
เลยร้อนแบบเขาค้อ ก็เลยงงว่าจะกางเต็นท์หรือจะกลับบ้าน
บิ๊กอยากกลับบ้าน
ไม่ ถ้าแถวนี้มีลานกางเต็นท์อ่ะ จะกางนะครับอันนี้เป็น ร้านข้าวแกง วิวเขาแบบนี้ สายคาเฟ่ ตรงนี้สวยอยู่ตรงนี้สวยอยู่
มันต้องเป็นหมู่บ้านที่บิ๊กบอกแน่เลยที่มันต้องเป็นแบบที่พักอะ
เออ ลองขึ้นไปดู ง่วงเหรอ
ตอนนี้เราขึ้นรถมาจากวัดทำไมฉันพูดไม่ถูกเราคิดว่าอาจจะไม่ได้กางเต็นท์แล้วนะคะเพื่อนๆเราจะกลับบ้านแล้วค่ะเรากลับกรุงเทพไปเลยดีกว่า
คิดว่า ใช่เพราะอากาศตรงนี้มันร้อน
เวลาที่เราไปกางที่แบบว่ามันหนาวแล้วอะเราก็รู้สึกว่าตรงนี้มันร้อนไปเลยค่ะเพื่อนๆเราก็เลยรู้สึกว่าเรากลับบ้านไปเปิดแอร์นอนดีกว่าค่ะ
เหงื่อแตกเลย
โอเคค่ะแล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะยังไงวันนี้ไปกันก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามดูค่ะบ๊ายบาย
บอกว่าจะกลับแต่ก็ยังไม่ได้กลับนะครับแวะมาดูลานกางเต็นท์อีก ที่หนึ่ง แต่ว่าวันนี้เต็มเราไม่ได้จอง เข้าเข้ามาดูก่อนเป็นไงข้างล่างนี้กางได้ด้วยเหรอ ข้างล่างว่าง ตรงนี้ก็อาจจะเหนื่อยนิดนึง ใจเราไม่ได้ละ <laughs> ฮะสั่งแล้วเหรอจะนั่งไหมนั่งกินไหม อ้าวไม่ไม่นั่งกินนะ
ไม่ใช่นะมันคืออะไร อันนั้นมันคือลูกอะไรอ่ะนั่นอ่ะ
ล่าสุดก็ยังไม่กลับ ไหนมะละหรือฝรั่งวะ
มะระฝรั่งหรือมะระมะระฝรั่ง
ไม่รู้เหมือนกัน
มันคืออะไร
อันนี้อะไรครับพี่ มะละหวาน อันนี้อะไรรู้จักเหรอหอมหอมญี่ปุ่น
อันนี้คือผัดผัก
ผักแมวเหรอ
ใช่ไหมเท่าไหร่อ่ะ
แมวเหมือนกัน
ตัวนี้จะสามร้อยห้าสิบค่ะลูกค้า
จ๋าซื้อมะขามหวานชิมไม้ด้วยนะจ๊ะ
เอ๊ะแค่เก้าเปอร์เซ็นต์เองค่ะลูกค้า
มัน เก้าเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์
รู้ตัวนี้ก็ขายดี
หาตัวเด่นเด่นก่อน
รวมกันได้ค่ะสามขวดพันไปเลย
คือจะเอาตัว จี๊ดเลยนู่นน่ะ
อันนี้ก็ได้นะ
ห้าปี เออ
ยิ่งแช่เย็นยิ่งหอม
อืม
อันนี้อันแรกดีกว่า
อันอันแรก
จ้ะ
อ่ะ
อันนี้
สามคนเนี่ยลดไปเยอะเลยนะ
เอาลองชิมตัวกุหลาบก่อนค่ะลูกค้า
อ่านี่กุหลาบ
โอ้หนูไม่ชอบกินกุหลาบ
ไม่เอาเอากุหลาบผมว่าชอบอันแรกละ
กุหลาบ เหรอ
อ่ะสตอแล้วค่ะลูกค้าสตอ
อ่าลองดูนะลูกมันไม่เมาแล้ว
อันนั้นองุ่นอะไรอะคะ มันเห็นเขียนไว้ที่
องุ่นตัวนี้จะเป็นองุ่นห้าปีเลยค่ะ
อาชิมมะขามก่อนไหม
มันก็รสชาติคล้ายๆกันนะหวาน
ตัวนี้มันจะแรงหน่อยค่ะลูกค้าตัวนี้มันจะเป็นของห้าปี
เฮ้ย ไอไอหอมมือลีนี่มันคืออะไรอ่ะมัน
ๆไม่ต้องไปไหนละ
หอมหมื่นลี้จะเป็นองุ่นขาวค่ะ
เป็นผลผลไม้อะไรอ๋อองุ่นเหมือนกัน
ใช่ค่ะองุ่นขาวแล้วใส่กลิ่นหอมหมื่นลี้
เอาชอบแบบนี้มากกว่าค่ะอันนี้เท่าไหร่อ่ะ
ไหน
อันเนี้ย
อันไหนตัวนี้หกร้อยห้าสิบ
อันเนี้ย
อืม
จ้ะ
อันนี้แรงนะ
ใช่มันห้าปีไงคะลูกค้า
ชอบแบบนี้มากกว่า คือฉันไม่ชอบอะไรที่มันหวานไง
อ่าตัวนี้จะเป็นห้าปีหกร้อยห้าสิบเอาหกร้อย
อะไรอะ
ตัวนี้จะแรง
เอาวันนี้เอาไอ้เมื่อกี้อัน
หกร้อย
มะขามล่ะไม่สนใจกันเหรอลูก
โอ้โหหนูเอาแล้ว
นี่ไงผมเอาไปสองโลแล้ว
เอาไปยังเอาไปแล้วใช่ไหม
เก้า
ครับ
ร้อยบวกสองเป็ด
เนอะ
เออ
ให้พันสามไปเลย
เออเออ
ห่อละร้อยห่อ
อ่ะอันไหนลูกพออะไร
เออห่อละร้อย
ละร้อยลูกค้าเลือกเอา
ก็บอกแล้วว่าอย่าลง
ฮะ
อย่าบอกแล้วว่าอย่าลง
เอ้าของดี หวัด
ไปไว้เท่าไหร่นะไว้ขวดละสองร้อยที่นี่หกร้อยไป
เออแต่มันอร่อย
เต็ม
กลับบ้านของจริงละ
เอ้า
เต็ม
ยังไม่ได้
กลับบ้านยัง
กลับบ้านละ
กลับจริงๆแล้วเนี่ย
พอแล้ว เธอพูดกลับบ้านเป็นล้านครั้งจนเขาจะปิดช่องไปแหละ
เพราะว่า
กลับบ้านกันค่ะ นี่ไงไร่พูตาลี่
ไหน เออ
นี่ค่ะ
ต้องเข้าหรอกนะเออ
อ่าแต่แบบอุ๊ยตอนแรกมันเคยคิดว่าอยากจะมากลางเลยนะ
คืออะไรอุ้ยคืออะไรอยากจะ อย่าเลยแล้วจะทำเสียดายนะ อะไร
เสียดายมันก็เสีย
เข้าไปก็